ถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วรู้ตัวว่าเราเป็นผู้หญิงนะคะ ที่เรามีศักยภาพและเราสามารถเติบโตหรือว่าพัฒนาตัวเองไปได้มากกว่านี้แต่มันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ผ่านหลาย ๆ ปีใหม่ไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ หรือว่ากลัวติดอยู่ใน comfort zone นะคะมิ้นจะบอกว่า เคยเป็นคนนั้น และก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเนาะมาร่วมเดินทางไปในทางของตัวเอง แต่ว่า เติบโตไปด้วยกันนะคะหนึ่งสิ่งที่มิ้นได้ค้นพบหลังจาก1ปีที่ผ่านไปที่มิ้นแบบ จริงจังกับการที่เราโฟกัสและเลือกตัวเองก่อน หมายความว่าอะไรมันไม่ได้หมายความว่าเรา จะเห็นแก่ประโยชน์ตัวเอง หรือว่าเราเห็นแก่ตัวนะ แต่เราอะให้ความสำคัญแล้วก็ respect หรือว่าเคารพและจริงกับตัวเองจริง ๆนะคะ เป็นสิ่งที่มิ้นรู้สึกว่ามันทำให้เราได้ ปลดล็อกตัวเองแล้วก็ได้เติบโตคือมันอาจจะไม่ได้สำเร็จหรือว่าตามที่เราตั้งเป้าในทุกๆเรื่อง แต่อย่างน้อยเราได้ทำและเราได้เอาชนะหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองมิ้นมองว่ามันไม่ต้องยิ่งใหญ่อะแต่มันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกมองกลับมา เมื่อปลายปีเรามองกลับเข้าไปว่าเรื่องราวแต่ละอย่างในปีนั้นๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะมิ้นว่าเนี่ยแบบ มันดีมากๆเลย แล้วมันทำให้เราได้เรียนรู้และได้เติบโตเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะนะคะ อย่างตอนนี้เมนอายุ 32 ใช่ไหมคะ ก็เป็นปีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย และได้ทดลองทำอะไร ใหม่ๆ เยอะมากๆนะคะ มีเพื่อนๆเนาะหรือแม้กระทั่งแบบลูกศิษย์นะคะ ที่เข้ามาถามว่า เคยตั้งเป้าเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ทำสักทีนะคะ ก็ให้คำแนะนำไปเนาะเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปนี้นะคะ สั้นๆ พยายามทำคลิปไม่ให้เกิน 15 นาทีเนาะจะได้ไม่นานเกินไปนะคะ เดี๋ยวเอาเล่า 3 เรื่องให้ฟังละกัน เพราะว่าค้นพบแล้วว่าบางทีอ่ะถ้าเราเป็นสายที่อยากเรียนรู้พัฒนาตัวเองเนี้ย มันเป็นอะไรที่ดีนะ มันคือการเติมข้อมูลหรือมินเรียกว่า input เข้ามาในตัวเองเนาะซึ่งตัวเองก็เป็นเหมือนกัน ฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือนะคะ เป็นสิ่งที่ดีหมดเลยเนาะพยายามเอาตัวเองนะคะ ที่ไปในสังคมหรือว่าในที่ที่เราอยากเป็นแบบนั้น หรืออย่างบางคนนะอยู่ต่างจังหวัดเหมือนมินใช่ไหมเราก็พยายามสร้างบรรยากาศเนาะแล้วก็สร้าง ฟังสิ่งดีๆเสพสิ่งดีๆ แต่อยากจะบอกว่ามัน เป็นแค่step หนึ่งอะแต่ว่าคนที่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะมินดูจากหลาย ๆ คนเนี่ย ค้นพบเลยว่าสิ่งสำคัญนะคะคือการที่เราไม่ได้รอให้เรามีความพร้อมก่อน แต่เราเริ่มด้วย concept ข้อแรกของมินนะคะ คือ start with simple คือทำในเรื่องง่าย ๆ คือบางทีเราตั้งเป้าที่มันใหญ่หรือว่ากว้างมากๆ มันทำให้เราไม่เห็นหนทางหรือไม่รู้ว่าแต่ละวันอะเราต้องทำอะไร แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มต้น start แบบเรื่องง่าย ๆ ที่เราทำได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยากให้มองแบบนี้เวลาเราทำอะไรทุกอย่างมันเป็น ทักษะเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าทำครั้งเดียวครั้งแรกอะมันไม่ได้ success หรือมันไม่ได้ perfect เหมือนที่เราคิด แต่เนี่ยคือกระบวนการไม่ได้ค้นพบแล้วว่ามันคือกระบวนการเรียนรู้และมันคือกระบวนการฝึกให้เราเก่งขึ้นในทุกๆ ครั้งที่เราได้ทำอย่างเช่นหน้ากล้องแบบเนี้ย ก็เคยผลัดตัวเอง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนสุดท้ายอะได้คุยกับตัวเองจริงกับตัวเองว่าเฮ้ย แล้วถ้าไม่เริ่มทำสักทีอะเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นยังไงหรือเราควรปรับยังไง แล้วเราก็จะไม่มีทางเก่งขึ้นเลย ไม่รู้ว่า ทักษะหรือสิ่งนั้นที่เราทำอะ feedback มันเป็นยังไง แต่ถ้าเรามีวัตถุประสงค์ที่มันดีและถูกต้องมินว่ายังไงอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเราไม่ทำอย่างเช่นมินทำคลิปแบบเนี้ย เราอยากให้คนที่อยู่ตรงข้ามของจอหรือคนฟังของเราอย่างน้อยถ้าเขาเคยเป็นแบบเรานะ รู้สึกติดอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ แต่รู้สึกว่าเราไปข้างหน้าได้มากกว่านี้ แต่เรามีความไม่กล้า เรามีความกลัว ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเวลาเราทำอะไรใหม่ นะคะ ฉะนั้นมิ้นก็คิดแบบนี้ว่าเราเริ่มต้นง่ายๆเนาะไม่ต้องรอพร้อมหรือไม่ต้องรอใครแบบ support หรือว่าสนับสนุนตราบใดที่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีกับตัวเองแล้ว คนที่เขาได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำมินเชื่อว่าเขาก็จะติดตามแล้วเขาก็จะยังอยู่ เราก็โฟกัสแค่นี้เลย แต่ว่า มันจะต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาอยู่แล้วนะคะอันนี้มองใน part ที่เราได้ทำประโยชน์หรือว่าให้อะไรกับผู้อื่นนะคะ เนาะเริ่มแบบง่ายๆ อย่างเช่นมินทำคลาสเนี่ยมินทำคลาส personal color self makeup ทำไมมินถึงทำคลาสแบบเรียบง่าย simple เพราะมินอยากให้คนที่ทำไม่เป็นเลย หรือเขาไม่มีทักษะเลยเนี่ยเขาได้เริ่มต้นได้และมีประสบการณ์และได้ลองทำในคลาสเลย ฉะนั้นมินว่าเนี่ยมันเป็นหนึ่งสิ่งที่มินสามารถถ่ายทอดได้ โดยมินไม่ได้รอมินต้องแบบโหเก่งที่สุดในประเทศนี้หรือในโลกนี้เพราะมินมองว่าเราไม่ได้ช่วยเหลือทุกคน คือมันเป็นไปไม่ได้เนาะแล้วก็ เราทำทุกอย่างไม่ได้ แต่เราสามารถช่วยคนที่เขาเห็นในสิ่งที่เราสามารถช่วยเหลือและแบ่งปันให้ได้ มันก็เป็นเรื่องของ value หรือว่าเรื่องของคุณค่านั่นเองนะคะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มินรู้สึกว่า ถ้าเรา มีความรู้เนาะเราเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือ output หรือว่าถ่ายทอดหรือว่าแบ่งปันออกไปเนี่ย มันก็จะทำให้มันครบนะคะ ครบทั้งเอาข้อมูลเข้าแล้วก็ถ่ายทอดข้อมูลออก แบบนี้ฉะนั้นนะคอนเซปต์เนี้ยสามารถทำได้กับทุกอย่างเลยนะ เริ่มต้นที่ตัวเอง สมมติเราอยาก ดูแลตัวเองใช่ไหมให้ผู้หญิงเนาะอยากเริ่มต้นแบบ คือไม่ต้องแต่งแบบสวยจนแบบเวอร์แต่แต่ง everyday look แบบเนี้ยเราสามารถเริ่มต้นได้เลย โดยการแบบมาลงคลาสกับเมนก็ได้ หรือไปคลาสไหนก็ได้หรือเรียนรู้เองก็ได้ แต่สิ่งสำคัญคือให้เราได้ลงมือทำเพื่อให้ตัวเราเนี่ยแหละได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีการเติบโตมันเป็นไปได้นะ เราทำได้นะนะคะ หรืออย่างเช่นแบบเนี่ยมันก็เริ่มออกกำลังกายเริ่มดูแลตัวเองเพราะเราอยากแข็งแรงใช่ไหมคือมันไม่ได้มีใครทำให้เราได้ แต่มันเกิดจากที่เราอะรักตัวเองแล้วเราอยากดูแลตัวเองแบบเนี้ยจริงๆมินเชื่อว่าถ้าเราดูแลตัวเองได้แบบที่เราอยากเป็นอะถึงแม้วันนั้นเราจะไม่ได้อยากทำแต่เราได้ลงมือทำมันแล้วอะเราก็จะได้ผลลัพธ์นั้น คือไม่ได้มองว่าอยากหรือไม่อยากแต่เรามองว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีกับเราแล้วเราสามารถทำมันได้เลยวันละนิดเหมือนเราค่อยๆสะสม อย่างเช่นความมั่งคั่งอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนกันเนาะหลายคนก็มาปรึกษาว่าแบบ ทำยังไงให้ มีลู่ทางทำมาหากินเพิ่ม มีช่องทางรายได้เพิ่ม สร้างความมั่งคั่งเพิ่ม อย่างเงี้ยเนาะมันก็เกิดจากการแบบสะสมค่อยๆค่อยๆสะสมไป ซึ่งสิ่งสำคัญมันคือการสะสม นิสัยแล้วก็การกระทำเล็กๆในแต่ละวันนี่แหละ บางคนอาจจะแบบโอ้ plan ใหญ่มาก แต่พอเราอ่านแล้วแบบมัน ไม่รู้ว่าพอในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเล็กๆในแต่ละวันอะจะทำอะไรมันก็ทำให้เราล้มเลิกไปได้ใช่ไหม แต่นี่เป็นสิ่งที่มิ้นค้นพบเลยว่าเออเราทำเรื่องย่อยให้มันมาเป็นเรื่องง่ายนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยเนาะนะคะ ถัดมาอันที่สองเนาะคืออย่าไปมองว่าเมื่อไหร่มันจะได้หรือว่ากดดันตัวเองเกินไป การกดดันเป็นอะไรที่ดี แต่ว่าถ้ากดดันแล้วทำให้เราไม่ทำอ่ะมันก็จะมีอีกด้านหนึ่งเนาะที่จะเกิดสิ่งที่เอฟเฟกทำให้เราไม่ได้อยากทำฉะนั้นอ่ะ เอาเป็นว่าทำน้อยหรือมากก็ได้อย่างน้อยได้ทำสิ่งที่มันตอบโจทย์และไปสู่เป้าหมายของเรานะคะ อันนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเรามีสเกลอยู่0ถึง10แบบนี้วันนี้เราจะทำได้3วันพรุ่งนี้เราจะทำได้5วันถัดไปเราจะทำได้6คือขอให้เรามีพัฒนาการที่มันดีขึ้น อาจจะไม่ต้องทุกมิติก็ได้นะ อาจจะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง แต่ว่าอย่างส่วนตัวมิ้นนะมิ้นจะโฟกัสประมาณ 2-3 อย่าง เพราะว่าค้นพบแล้วว่าเราไม่ต้องทำทุกอย่าง แต่เราทำสิ่งที่มันตอบโจทย์กับ สิ่งที่เราต้องการหรือเป้าหมายในช่วงนั้นๆนะคะ <laughs> มีวิวข้างหลังนิดนึงนะเห็นปะคือไม่ได้รอพร้อมเลยเพราะว่าแบบถ้ารอจัดฉากหรือว่ารออยู่แบบ ในห้องในสตูอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ทำนะเพราะว่าเนี่ยคือมิ้นก็พยายามปรับในสิ่งที่เราอยากทำให้มัน match กับไลฟ์สไตล์อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากยิมกลับไปแบบร้านเสริมสวยอะไรพวกนี้มิ้นมองว่าโอเคเราตั้งกล้องเลยเราอยากจะเป็นคนที่ หนึ่งคนที่ทำให้คนที่เข้ามาดูเราเห็นความเป็นไปได้ว่า ทำที่ไหนก็ได้นะคะขอให้เราเนี่ยมีคอนเซปต์และมีหัวใจของมันละกันในการทำเรื่องนั้นเนาะนะคะอันนี้ก็คือ อันที่สองที่บอกไปเนาะทำให้ง่ายๆทำเรื่อยๆแบบเนี้ยทำเหมือนเรา เป็นกิจวัตรประจำวันอะเหมือนเรากินข้าวเหมือนเราอาบน้ำอะไรแบบเนี้ยทุกคนนะคะแล้วก็อันที่3อย่าลืมค่อยๆ track ด้วยว่าโอเคสิ่งที่เราทำอะมันล้อกับเป้าหมายของเราไหมซึ่งมินเชื่อว่าในแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าจังหวะชีวิต timing ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเลยฉะนั้นอ่ะไม่มีใครตอบเราได้เนาะนอกจากตัวเราเองนะคะก็อันนี้เป็น3สิ่งที่มินเชื่อว่าถ้าเอาลองเอาไปทำดูเนี่ย ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราต้องการอะไรเราชัดเจนกับตัวเองแล้วเราก็ work ทำงานกับตัวเองนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยคอนเซปต์ของมินก็คือทำในสิ่งที่ ถ้าเรามองตัวเองเข้ามาเราจะแบบภูมิใจแล้วก็รักตัวเอง แต่เราอย่าปลอมกับตัวเองนะ คือเราเป็นตัวเอง วันไหนที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีกำลังใจ แล้วก็อาจจะไปเติมด้านที่ช่วยชาร์จพลังเราขึ้นมาเนาะ แต่ว่าวันไหนที่เรามีแรง เรามีแรงบันดาลใจ เรามีพลังมี energy พร้อมเนี่ย เราก็ใส่เต็มที่เลยนะคะ ก็เชื่อว่า 3 สิ่งที่มิ้นแชร์ไปนะ มันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วที่อัดคลิปตอนนี้ก็คือเป็นช่วงธันวาปี 68 นะคะ ก็อยากให้ทุกคน ลองเอาไปทำดูนะ มินเชื่อว่าการที่เรารู้ว่าการเดินทางปีหนึ่งของเราอะมันจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างหน้าตายังไง อาจจะไม่ต้องชัดเจนแต่เราเห็นทิศทางอะค่ะ มันก็จะทำให้เราไม่หลงทางหรือว่าเขวเนาะสุดท้ายเรากลับมาที่คอนเซปต์หรือว่าหลักที่เราตั้งไว้เป็นธีมในแต่ละปีอะมันก็จะทำให้เราเห็นการเติบโตและพัฒนาการมันเหมือนการที่เรา challenge กับตัวเองโดยไม่ได้เทียบกับใครนะคะ ก็ คลิปนี้ตั้งใจอัดแล้วก็เป็นคลิปแรกที่เป็นวิวบนรถนะคะ ก็สามารถกดติดตามหรือถ้าไม่ใครมีไอเดีย หรือว่าอยากคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ